สวัสดีค่ะ มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง2เรื่อง เรื่องแรกนะคะ โป๊ตไปเจอเป็นวิดีโอรีลนะคะ ที่ Facebook น้องผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ มีลูกด้วย อยู่ที่อเมริกาประเทศเดียวกับโอ๊ตนี่แหละ เขาอยู่มาได้ ระยะหนึ่งนะคะจำไม่ได้ว่านานแค่ไหนนะ น้องบอกว่าเสียดายก่อนมาอเมริกาเนี่ย ไม่ได้เรียนวิชาชีพอะไรมาเลย อยู่อเมริกาทำอะไร ไม่ได้เลย ได้แต่เลี้ยงลูกนะคะ น้องก็รู้สึกเหงาเหงา อาจจะเบื่อด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ความเหงาเนี่ย ก็น่าจะมีอยู่บ้าง ถึงแม้จะมีลูกเป็นเพื่อน ลูกก็ยังเล็กอยู่ก็เลี้ยงลูกไปนะคะป้าโอ๊ตคอมเมนต์ไปว่าป้าโอ๊ตเนี่ยก่อนมาอเมริกานะโป๊ตเรียนนวด เรียนทำขนมมานะคะโป๊ตก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นอาชีพจากสิ่งที่เรียนเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้เลยค่ะ สิ่งที่ป้าโอ๊ตทำอ่ะโป๊ตก็หาอะไรอื่นๆทำที่ป้าโอ๊ตสนใจ แล้วก็ เดินทางไปได้นะคะ แล้วโป๊ตก็หาอะไรทำในบ้าน ไม่มีความรู้สึกเหงาหรือเบื่อหรืออะไรใดเลย ในความเป็นจริงอ่ะตัวป้าโอ๊ตอ่ะเตรียมใจเตรียมตัวไว้ตั้งแต่ตัวเองตัดสินใจมีสามีต่างชาติและต้องย้ายมาต่างประเทศแล้วโป๊ตเตรียมใจตัวเองไว้แล้วว่าไม่ว่าจะเจออะไรเนี่ยโป๊ตก็จะดำเนินชีวิตตัวเองไปกับสิ่งที่เจอให้อยู่ให้ได้และมีความสุขนะคะ น้องเขาก็บอกว่าขอบคุณที่แนะนำมีคนแนะนำเขาเยอะแยะนะ เพราะตอนนี้เนี่ยอะไรที่เราไม่ได้เรียนรู้มาเนี่ยเราอย่าเสียใจค่ะ มี YouTube เรียนตาม YouTube ได้เยอะแยะ หรือไปเรียนที่เขามีอบรมแถวแถวบ้านก็ได้ อเมริกาเนี่ยเรียนหลายอย่างเป็นอาชีพ ก็ต้องไปเรียนใบอนุญาตเพื่อทำอาชีพด้วยสำหรับน้องเนี่ยน้องมีลูกเป็นเพื่อนนะคะ ที่โป๊ตบอกเขาไปนะ น้องมีลูกเป็นเพื่อน น้องก็ดูเลี้ยงลูกดูแลลูกทำตัวเองให้สนุกอยู่กับลูกนั่นแหละ หาอะไรทำดูแลบ้านอะไรก็ได้นะคะ ที่สำคัญคือ สามีไม่ได้เรียกร้องให้ออกไปทำงานช่วย เราก็ไม่ต้องกดดันรอให้ลูกโตหรือลูกเข้าโรงเรียน เราค่อยหางานทำก็ได้ หรือในขณะที่ลูกยังไม่โต ในขณะที่เลี้ยงลูก เราก็หาอะไรทำกิจกรรมที่อาจจะสร้างรายได้ก็ได้นะคะ มีคนมาแนะนำน้องเขาเยอะแยะ อันนี้คือสิ่งที่โอ๊ตคอมเมนต์เขาไปอะนะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะ เจอมาจากใน YouTube ผู้หญิงคนหนึ่งมาอยู่ที่อเมริกาเหมือนกันนะคะ อยู่ยังไม่ นานมากหลักเดือนนะคะ เขาบอกว่าเขาอะมีทุกอย่างที่อยู่ที่อเมริกานะคะ สามีเกษียณแล้ว แต่ตัวเขาอะยังอายุน้อยอยู่นะคะ น่าจะ 30 กว่านี่แหละ สามีเกษียณแล้ว แล้วสามีก็ซื้อรถให้ เติมน้ำมันรถให้ ค่าอาหารการกิน support ทุกอย่างนะคะ ตัวน้องออกไปทำงาน รายได้ที่ได้มาเนี่ยก็เก็บเป็นของตัวเองนะคะ เขาก็เสียภาษีถูกต้องที่เขาเล่านะ แล้วเขาก็เล่าเรื่องงานว่าสมัครงานที่ไหนยังไงมาบ้าง แล้วมีเรียกสัมภาษณ์ไม่เรียกสัมภาษณ์อะไรของเขานะ ตอนท้ายเขาสรุปว่าเขาอะไม่มีความสุข เขาเพิ่งมาอยู่ที่อเมริกาไม่นานนะคะ เขาไม่มีความสุข เขาตั้งใจว่ารอ 3 ปีได้ citizen เขาจะกลับไทย แล้วสามีอ่ะไม่กลับไทยกับเขาแน่นอน เพราะว่าที่เขามาอยู่อเมริกาเนื่องจากแต่งงานกับสามีแล้วสามีไม่อยู่ที่ไทย เขาไม่มีทางเลือกไง เขาก็ต้องมากับสามีที่นี่ อันนี้คือเรื่องของเขานะ เล่าเรื่องของเขาก่อน แล้วเขาก็จะทำงานเก็บเงินรอจนกว่าเขาสามารถสอบ citizen ได้ เมื่อได้ citizen แล้วกลับแน่นอน อันนี้คือที่เขาพูดนะคะ โอ๊ตนึกถึงนะ มีหลายๆคนเลยที่เป็นแบบคนเนี้ย แล้วก็คิดแบบคนเนี้ยว่าเราเลือกไม่ได้ เพราะว่าเราคบกับคนนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็อยากจะไปอยู่ต่างประเทศ เราอยากไปทำงาน เราก็เลือกที่จะไปกับคนนี้แหละ ที่จะเป็นคนพาฉันไปอยู่ต่างประเทศ เขาอายุมากกว่าฉันก็ไม่เป็นไร กับอีกข้อหนึ่งก็คือ ก็เขาไม่อยู่ประเทศไทยไง เราก็ต้องย้ายมาอยู่กับเขา อันนี้เราเลือกไม่ได้ ข้อนี้ไม่ใช่ ข้อแรกโอ๊ตไม่เถียงนะ ข้อแรกเป็นความต้องการและความสมัครใจของแต่ละบุคคล ในเมื่อคุณมีจุดประสงค์ว่าคุณอยากจะไปอยู่ต่างประเทศแล้วไปทำงาน คุณก็ต้องเลือกผู้ชายแล้วก็แต่งงานกับผู้ชายเพื่อจะไปอยู่ต่างประเทศแล้วทำงาน อันนั้นก็แล้วไปนะ เหมือนกับเจ้าของเรื่องเนี่ยที่โป๊ตก็ไม่รู้รายละเอียดนะ เพราะว่าเขาไม่ได้พูดถึง เขาพูดแค่ว่าเขาอยู่แล้วเขาก็ทำงาน แต่เขาไม่ได้อยากจะอยู่ เพราะเขาไม่มีความสุข ชีวิตดี สามี support มีบ้านอยู่ดี มีรถใช้ มีงานทำ สิ่งที่ร่ำรอก็คือรอให้อยู่ครบ 3 ปี แล้วก็สอบ citizen ก็จะกลับบ้าน ในระหว่างนี้ก็ทำงานเก็บเงินไป เพราะสามีไม่ยุ่งรายได้ที่หาได้นะคะ คนที่บอกว่าไม่มีทางเลือกตอนที่แต่งงานกับฝรั่งแล้วก็ต้องมาอยู่ต่างประเทศกับเขา ทั้งๆที่ไม่ได้อยากมาอยู่เนี่ย ตรงนี้นะคะ เลือกได้ค่ะโป๊ตมีคุยเอาไว้นะ เราเลือกได้เลือกได้ค่ะ เมื่อเราไม่อยากไปอยู่ต่างประเทศ เราก็เลือกคนที่เขาไปอยู่ที่ประเทศเราสิคะ เราอย่าเลือกคนที่ไม่ไปอยู่กับเรา อันนี้คือสิ่งที่เลือกได้นะ แต่ คุณมีเหตุผลอย่างอื่นไง เมื่อคุณมีเหตุผลอย่างอื่น คุณก็ต้องเลือกคนที่ให้สิ่งตรงนั้นกับคุณไง ไม่ใช่เหตุผลที่เขาไปอยู่ที่ไทยไม่ได้ ฉันก็ต้องแต่งงานแล้วก็มาอยู่ต่างประเทศกับเขา อันนี้มันเป็นข้ออ้างดีกว่านะ อันนี้ในมุมของโอ๊ตนะ ถ้าคุณมองว่ายังไงอ่ะฉันก็ไม่ไปอยู่ต่างประเทศ แล้วคุณติดต่อกับคนที่ยังไงเขาก็ไม่ไปอยู่ที่ไทยกับคุณอ่ะ คุณเลิกไปเลยค่ะ คุณเปลี่ยนคนใหม่ค่ะ แค่นี้เลยนะคะ หลายคนฟังว่าโอ๊ตอ่ะ คุณอาจจะค้าน ใช่สิ ก็พูดได้ละสิ แค่นี้เลย คุณเจอคนที่ดีแล้วนี่ ในระหว่างทางกว่าโอ๊ตจะเจอคนที่ดีเนี่ย ของโอ๊ตอะนะ โอ๊ตก็เจอคนที่ไม่โอเค แล้วโอ๊ตก็เป็นคนเลือกค่ะ โอ๊ตเลือกคนที่เขาให้ในสิ่งที่โอ๊ตต้องการได้ค่ะ โอ๊ตตัดสินใจมาอยู่ต่างประเทศตั้งแต่แรกแล้ว แล้วมาเนี่ยจะเป็นยังไงอะไร โอ๊ตก็จะมีภาพหลับตานึกเอาว่าภาพตัวฉันจะอยู่กับเขาแบบนี้ ถ้าคุยกับใครแล้วเห็นภาพไม่ใช่แบบที่โอ๊ตเห็น โอ๊ตก็ไม่เลือกค่ะ ใครที่อยู่ต่างประเทศแล้วไม่มีความสุขนะคะ ช่วงแรกๆก็อาจจะรู้สึกเป็นสิ่งที่โอ๊ตนึกไม่ออกอะ ว่าในเมื่อคุณไม่มีความสุขแล้วคุณเลือกมาทำไม อันนั้นก็คือเหตุผลที่คุณต้องตอบเองนะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่บอกว่าก็ก่อนมาฉันไม่รู้ไงว่าฉันจะมาอยู่แบบนี้แล้วฉันไม่มีความสุข อันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่คุณต้องปรับ เพราะคุณไปอยู่แล้ว คุณก็ต้องปรับให้ตัวเองอยู่และมีความสุข เพราะระยะเวลาในการที่คุณจะอยู่ยกตัวอย่างเช่น คนที่โอ๊ตเล่าถึงนะคะ ตั้ง 3 ปีนะคุณ แล้วคุณอยู่แบบไม่มีความสุขใน 3 ปีอะชีวิตคุณจะเป็นยังไง คุณจะอยู่แค่ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเงี้ยสำหรับโอ๊ตอะโอ๊ตไม่โอเคแน่นอน ในเมื่อคุณมีเป้าหมายอะคุณมีเป้าหมาย 3 ปีได้ citizen คุณจะกลับบ้าน แต่ระหว่างทาง 3 ปีอ่ะคุณทำตัวเองให้มีความสุขไว้นะคะ ถ้าคุณทำตัวเองให้มีความสุขไว้ คุณอยู่ไปในระยะเวลา 3 ปีอ่ะคุณจะได้อยู่แบบมีความสุขอย่างน้อยก็ 3 ปี แล้วพอถึงวันที่คุณได้ citizen แล้วคุณจะโยกย้ายกลับบ้าน ถึงวันที่คุณรอคอยอันนั้นก็ดำเนินไปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครเลยนะคะ คุณเลือกนะคะ เลือกทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าคุณไม่อยากไปอยู่ต่างประเทศ คุณก็เลือกคนที่เขาไปอยู่ที่ประเทศไทยได้ คุณไม่ต้องเลือกเพราะก็เขาไม่มาอยู่ประเทศไทยอ่ะ ฉันก็ต้องแต่งงานและไปอยู่กับเขาจำใจไปอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ ขอบคุณที่มาฟัง ถ้าได้ข้อคิดไปปรับใช้นะคะ กับการตัดสินใจของตัวเองนะคะโปรดีใจนะคะ บุยบุย สวัสดีค่ะ